มาดูหน้างานค่ะมาดูหน้างานวันนี้เขากำลังจะขึ้นรูปของสระน้ำให้นะคะขุดสระค่ะ คลองขุดฝั่งโน้นเสร็จแล้วแล้วก็ยังเหลือแต่ง เดี๋ยวมาดูค่ะ ตรงนี้บริเวณที่เขาขุดสระค่ะสระที่เขาปักธงไว้นะคะ เขาจะปักธงไว้ค่ะ ตอนนี้กำลังน่าจะกำลังทำ ขอบสระอยู่พื้นที่ตรงนี้เป็นดินทรายนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นดินเหนียวฝนตกค่ะ ฝนตก ค่ะได้ดินขึ้นขอบสระค่ะขอบสระเราก็จะได้ปลูกต้นไม้นะคะตรงนี้เป็นคลอง แล้วก็ขึ้นคู ตรงนี้เป็นขอบสระนะคะ เขาน่าจะแต่งให้เลย ค่ะขึ้นขอบสระก่อน สระจะเป็น โค้งๆค่ะ วันนี้น่าจะขึ้นคูฝั่งนี้ให้เสร็จนะคะคู จะเป็น ดินของเรานี่จะเป็นดินเหนียวดินทรายแล้วก็ดินเหนียวค่ะ ดินเหนียวนี่ก็ปรุงง่ายนะคะ เอาปุ๋ยเอาอะไรมาใส่ก็ปรุงง่ายแต่ดินทรายก็ปรุงง่ายเหมือนกันดินทราย นี่เป็นดินเหนียว อันนี้ทรายค่ะ เราก็จะมีพื้นที่นะคะดินก็จะสูงขึ้น อาจจะมองไม่ออกนะคะ เมื่อวานนี้เข้ามาดูหน้างานตอนเย็นๆค่ะเพราะว่า มีการเปลี่ยนแปลงสระนะคะเปลี่ยนแปลงแบบแปลนนิดหน่อยเหมือนเดิมค่ะแปลนจะเหมือนเดิม แต่ว่า ลักษณะการวางสระ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่า พื้นที่แคบค่ะหน้าแคบยิ่งขุดคลองทั้งสองฝั่งเนี่ยคลองมันกว้างคลองกว้าง2 เมตรข้างหลังนั้นหน้าแคบคุณแม่ก็ เปลี่ยนแปลงใหม่ นี่ค่ะอันนี้กว้าง2 เมตร 2 เมตรแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนเป็นถนน4 เมตรค่ะ มันทำให้บีบหน้าพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยแคบลงฝั่งโน้นก็จะมีคลองอีกที่เป็นถนนแล้วก็เป็นคลองแต่จะเป็นคลองเล็กๆนะคะ ก็เลยมีการ วางแปลนใหม่ค่ะมีการวางแนวใหม่ แมคโครก็เลยมาวางแนวให้เห็นสระสระตัวนี้ไม่ได้กว้างนะคะไม่ได้ กว้างมากมายกว้าง15ยาว13แล้วก็สระข้างหลังจะเป็นสระเล็กๆนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีปักธงไว้ นะคะ ด้านนี้เป็นขอบ เขาก็จะปักธงให้เห็นนะคะปักธงไว้ว่าเขาจะต้องขุดแบบไหนขนาดไหนนะคะจะปักธงไว้ให้เราเห็น ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยม แต่จะเป็น โค้งเว้าเว้าแหว่งแหว่งตามพื้นที่ค่ะ นี่กำลังขึ้น วันพุธค่ะ วันพุธ วันหยุดนะคะ คุณแม่ก็เลยได้มาช่วงเที่ยงช่วงบ่าย ค่ะ ตรงนี้ก็จะ กว้างค่ะ กว้าง ปลูกต้นไม้ได้ ปลูกผักปลูกหญ้าได้ มองไปฝั่งโน้นก็จะแคบลง เริ่มทำตั้งแต่วันเสาร์นะคะ ตรงนี้เขาจะรอเอาดินตรงสระนี่แหละค่ะ ขึ้นมาถม ท่อ เพราะว่าตรงโน้นจะเป็นถนน ออกไปฝั่งโน้น ตรงแนวต้นไม้นะคะ เป็นถนน ตรงนี้ก็จะถมเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ ที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นสวน ที่อยู่อาศัยจะถมสูงค่ะ ถมสูงขึ้นมาหน่อย อันนี้เป็นคลอง เราเว้นแนวป่ามานะคะ มันก็เลยทำให้ตรงนี้มันแคบเข้ามา ก็ ไม่เป็นไร โอเคอยู่ สวนจะใช้พื้นที่เดิมนะคะ เกลี่ยนิดหน่อย ตรงนี้ที่เป็นปักๆนี้ก็คือสระ จะมีสระเล็กๆ2สระค่ะ ที่ปักแนวธงไว้อย่างนี้เขาจะให้เห็นว่าตรงสระอยู่ตรงไหนอีกนะคะ สระเยอะคลองก็เยอะค่ะ ไว้เผื่อน้ำ นี่สระ นี่ด้านฝั่งคลอง ตรงนี้กว้าง เมตรครึ่งนะคะ จะปรับเป็นนาตรงนี้ เป็นพื้นที่นาค่ะ ที่นาก็ ไม่กว้างอะนะคะ เพราะว่า คลองกินไปเยอะแล้ว ขึ้นคลองไว้ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นคลองไปหมดเลย คลองจะล้อมรอบสวนเลยนะคะ มันทำให้เห็นพื้นที่ของเราชัดเจนค่ะ นี่คลองจะลึก อันนี้ฝั่งด้านใต้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เลงเสาต้นนี้ค่ะ ก็จะมีเชือกนะคะ นี่คือเชือก ที่แบ่งเขตตรงนี้ไว้นะคะ นี่คุณตาเป็นคนแบ่งให้ ตรงนี้จะถมนะคะ ถมสูงขึ้นมาเพื่อปลูกต้นไม้ เมื่อเช้านี้ฝนตก คุณแม่ว่าจะเอาข้าวมาหว่านอยู่ รอฟางอยู่ค่ะ จะหาฟางมาคุมดินก่อน แล้วก็ ตะไคร้มาลงก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังรอขี้ฝุ่นรอฝุ่นจากสั่งฝุ่นเขาไว้อยู่ค่ะ น่าจะลอกดินลงไปอีกนิดนึง เพราะว่าข้างหน้านั้นคือทรายนะคะ เป็นทราย ฝั่งนี้ก็เป็นคูขึ้นคู เราจะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรตรงนี้ได้ค่ะ ดินทรายผสมดินเหนียว เดี๋ยวใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็จะกลายเป็นดินร่วนได้ค่ะ เพิ่งขุดคลองได้ด้านเดียวอะนะคะ ใกล้ฟาร์มค่ะ ฝั่งโน้นข้ามถนนไปนิดนึงเลยสวนอ้อยไปนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นฟาร์มหมูนะคะ อันนี้เป็นที่ของ อา ตรงนี้กว้างประมาณ2 เมตร รถวิ่งได้อยู่นะคะ คิดว่า กบปากท่อไว้ตรงนี้จะเป็นท่อนะคะ อันนี้ท่อกว้างนะไอดินเดี๋ยวเราจะลาดปูนตรงนี้ค่ะ เนี่ยตรงท่อ ที่ตรงนี้เป็นที่ของเราทั้งหมดนะคะ จนถึงแนวยูคาโน้นค่ะ จนถึงข้างหน้าตรงถนนตรงโน้น นะคะ แต่เราใช้พื้นที่ทำโคกหนองนา แค่6 ไร่ค่ะ มีรั้วค่ะ รั้ว นี่อันนี้สวนอา เปรี้ยว เดี๋ยวคุณแม่เห็นสุกๆตรงนี้ ว้ายร่วงเลยไม่ได้กิน กินพุทราก่อน เก็บพุทราก่อน ทอดสุกอร่อยอยู่ค่ะ รถเข้ามาแล้ว ต้นมะม่วง คุณแม่บอกไม่ให้เอาต้นไม้ออก ก็เอาต้นไม้ไว้ จะเป็นมะม่วงแก้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ตัดแต่งนิดหน่อย ตรงนี้ก็ใส่ท่อนะคะ ตรงปากท่อนะคะจะเทปูนค่ะ เทปูนไม่ให้น้ำซ้อนะคะ อันนี้มะม่วงอกร่อง อันนี้ต้นของอา เดี๋ยวเราก็จะแบบตัดแต่งกิ่งเพื่อไม่ให้ต้นมะม่วงเข้ามาฝั่งนี้ หรือเข้ามาก็ได้ แต่เราก็จะเก็บกินค่ะ เป็นของอาค่ะ ที่ของเราเข้าไปข้างในนะคะ ดินตรงนี้มันก็เลยโค้งๆตามสภาพค่ะ มันยังไม่ได้เกลี่ยดินนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนหมดเลยค่ะ เราจะทอยดินนะคะ ทอยดินมาถมตรงนี้ ตรงคอสระนั้นจะถมด้านหน้าให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะกำลังจะถม ตรงนี้จะถมหมดเลยด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าจะถมให้มันสูง ถนนจะเละนะคะฝนตก รถคุณแม่ก็เละเลยค่ะ กำลังขุดสระค่ะ ด้านนี้เป็นขอบสระ ด้านนี้เป็นคลองค่ะ ก็ไต่มาไต่ขอบสระมาค่ะ เพิ่งได้วันที่ 5 นะคะ ที่เราขุดทำโคกหนองนาค่ะ รูปแบบจะออกมาแบบไหนนะคะ อาจจะไม่สวยงามมากมายนะคะ แต่เราก็จะใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่ากับการที่ลงทุนไปค่ะ เราดูความคืบหน้าต่อไปนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและก็ให้กำลังใจค่ะ